มาแล้ว ฮะ โอ้โห พรุนๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้โหเพียบ ดูนั่งอย่างนี้แล้วผมนี่ผวาแทนเนี่ย อ้าวออกไปเฉยเลย เขาโดดลงไปแล้วนู่นหลุดเป็นขี้เลยครับหลุดจากเครื่องบิน เฮ้ยกูด้วยขอหลุดด้วยคน ไม่ใช่บ้าลงเมืองใหญ่แล้ว ไม่น่าเลยครับเมืองใหญ่มันไม่น่าจริงๆนะครับ เอาเมืองนี้ก่อนก็ได้เอ้ยไม่ดินี่มันซากปรักหักพัง ไม่กูไม่ลงที่นี่ กูไม่ลง โอ้โหอย่างพลาด ลงทำไมที่ล้างๆงี้เนี่ย มันจะมีอะไรให้ drop นะครับแวะตรงบ้านก่อนก็ได้ อะไร เหมือนจะเป็นแม็กเฉยๆ ไม่รู้เหมือนกันครับเมื่อกี้มันไวมากผมไม่ทันมองไม่ทันอ่าน Energy Drink นะครับผมรู้ความสามารถของมันแล้วนะก็คือถ้าเกิดเรากินเนี่ยเลือดมันจะเพิ่มให้เองนะครับ เพิ่มแบบ ทีละนิดทีละนิดจนกว่าค่าความสามารถมันจะหมดนะครับ ก็คือมันจะมีหลอดสีเหลืองๆอยู่ข้างล่าง reload ก่อนเลยครับเพราะว่าไอ้ปืนนี้ reload ช้ามาก จากเมื่อ part ที่แล้วนี่ก็เกือบตายครับ เกือบตายกับปืนนี้แหละ โอเค เรียบร้อย ต้องดูคนให้ดีๆด้วย คนมันชอบมาเกิดกัน กระสุน พกนี้ดีกว่าครับ7 นัด ไม่ใช่ เก็บปืนมันมา reload แบบเป็นแม็กนี่จะดีกว่าอยู่แล้วแหละครับดีกว่า reload ทีละนัด ทีละนัดนี่รอกันเป็นชาตินะครับกว่าจะ reload เสร็จ โอเควิ่งไปเช็คต่อเลย ตรงนี้ Energy Drink จัดไป ตรงนี้ตัว Grab เอ้ยตัวพันท้าย ตัว Grab ไม่ <laughs> ตัว Grab คืออะไรวะมันไม่มีมันมีแต่ตัว Grip เฮ้ยกัน headshot กัน headshot นี่ดีมากเลยนะครับ เฮ้ย15 นัด15 นัดไม่เอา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  ไม่เอาครับ15 นัด เปิดสิครับ กว่าจะเปิด Energy Drink เยอะมาก เหมือนจะรอดตายครับถ้าเกิดเราโดนยิงแล้วเลือดลดนะครับแบบยิงแล้วยังไม่ตายนะแต่ว่าเลือดลดนี่ผมรอดตายแน่นอนครับ Energy Drink เยอะ เอาล่ะไปเช็คตรงนู้นบ้างดีกว่านะครับซากปรักหักพังเนี่ย ใครจะรู้ว่ามันอาจจะ drop ปืนกลก็ได้เนอะ คือผมชอบ motion ของเกมนี้มากเลยครับผมนะครับ เรื่องด้านการท่าทางนะครับเรื่องวิ่งอะไรเงี้ยท่าทางวิ่งท่าทางยิงนะครับ เพราะว่าท่าทางวิ่งขณะถือปืนพกนี่มันดูเท่ดีครับดูดิครับ เหมือนแม่งโห้ย จะบวกกันเปล่าอะไรประมาณเนี้ย จะบวกได้ตลอดเวลา เก็บแม็กไปก่อนไม่รู้แม็กปืนอะไรเก็บไปครับ จากที่เห็นว่ามีหมวกอยู่แสดงว่าคนน่าจะยังไม่มาอันนี้อะไรเนี่ยกระเป๋าเหรอ กระเป๋าครับกระเป๋าเวล1เท่ากัน ปืนพก กับกระสุนเก็บกระสุนแล้วก็ตัวสโคป ลูกซองแฝก ไม่ค่อยต้องการ เอ้ยแฝกไหม อ๋อไม่แฝกครับดีแล้ว reload สิแจ๊ะ แล้วก็รองเท้าบูท กระสุน เอาปืนนี้ดีกว่ากระสุนปืนพกเนี่ย มัน45นัด reload โอเค ไม่มีคนครับตอนนี้ จากที่อัปเดตมานะผมรู้สึกว่าภาพมัน เอ้ยไม่ดิเกมมันกินสเปคน้อยลงนิดนึงนะครับก็คือเครื่องมันลื่นขึ้นน่ะ จากที่แรกๆนี่เล่น lag แทบจะไม่ไหวครับเล่นแทบไม่ไหวเลยนะ ขนาดปรับ low หรือว่าระดับ very low แล้วอ่ะก็ยังมี lag ๆอยู่บ้างให้เห็นบ้างอ่ะแต่ตอนนี้มันรู้สึก ปรับ low ก็ลื่นขึ้นนะครับมันไม่ lag เลย นะครับดีขึ้นดีขึ้น หมวกแก๊ป แม็กรองเท้าบูท ไว้ red zone อยู่ใกล้ๆเลย หลุดแต๋วเลยครับเมื่อกี้ เฮ้ยหมวกวิว2กระสุนใช้ shotgun ได้ shotgun เก็บ shotgun ไหนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้เรายังไม่มีปืนไอ shotgun ที่ว่าเราเก็บมาเนี่ย ถือปืนพกดีกว่าชุด ระเบิดควันผมคิดว่าไม่มีโอกาสได้ใช้หรอกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเจอนี่ผมว่าคงต้องยิงกันก่อน ตัวซิงค์ โอเค ไปดีกว่าตอนนี้เหลือ48คนแล้วครับลดอย่างไว ลดเยอะดีจังชอบ วงกลางอยู่ที่ตรงนี้ครับ วิ่งเข้าหาบ้านนี่จะอยู่ตรงกลางเลย เอ้ยหรือว่าตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย ตรงนี้มันใกล้ๆวงมากเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยถ้าเกิดได้ไฟกันในที่ตรงนี้นี่ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าบรรยากาศมันเต็มใจมากครับแล้วก็ภูมิประเทศ ที่สามารถหลบซ่อนได้ ถ้าไม่ติดที่แหลกอะนะ ว้ายเลโซอยู่เกิดอีกแล้วใกล้ๆเลย ระเบิดควันจะมีอะไรเยอะแยะขนาดนั้น อะไรอะ ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้เขี้ยว ปืนกล ไม่มีเลยเหรอวะ เกมนี้ถ้าเกิดใครไม่เจอปืนกลนี้โคตรเสียเปรียบนะครับบอกเลย แล้วก็เตรียมตัวตายได้แน่นอน เว้นแต่ว่าฟลุกครับฟลุกฆ่าคนมีปืนกลได้นี่คือโคตรเทพ นะครับ เช่นมีปืนพกฆ่าคนมีปืนกลน่ะนะ เทพมากครับเทพมาก อันนี้หน้ากากครับหน้ากาก คล้ายๆกับ The Division เนี่ย ไม่รู้ป้องกันกัมมันตรังสีได้หรือเปล่า แก๊สอะไรป้องกันแก๊สได้หรือเปล่าไม่รู้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ข้างหน้า ข้างหลังเป็นเลสโซนครับ ถ้าวิ่งไปก็โดนบุ้ม ปืนกลนะโว้ยมีแต่ปืนลูกซอง โอ้ กางเกงรองเท้ากางเกงรองเท้า โอ้เจริญแล้ว ไม่มีปืนกลเลยล่ะครับ วิ่งเข้าตรงนี้ดีกว่าครับ ตรงนี้มันจะเป็นตรงกลางเลยนะครับ เราไม่ต้องหนีวงกลมให้มันเมื่อยตุ่มอยู่ ในช่วงหลังๆนะครับ แรกๆแล้วก็วิ่งกันเลย วิ่งไปเลยครับ ถ้าเจอคนตรงนี้นี่ก็ซวยหน่อยครับ ที่โล่งเราหลบไม่ได้เลย มีเมือง มีเมืองให้คนก็สบายใจแล้ว โอเค เช็คกระเป๋าเวล2 ปืน ยูซิ นี่ reload ชุดเกราะเวล2 กระสุน ยูซินี่ก็ดีนะครับ ยิงระยะประชิดนี่ดีมากเลย มันรัวดี รัวเร็วด้วย แต่ว่าจำนวนใน magazine จะน้อยไปหน่อย ก็คือ 25 นัดเอง โอเค ถือยูซิไว้ดีกว่า ไม่เจอปืนกลเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยว ระหว่างนี้ก็จัดก่อน ดูซิว่าใส่พวก red dot ได้เปล่า เฮ้ย อย่าค้างสิจ๊ะ ใส่แม็กได้ reload อ๋อ สามารถเอาแม็กมาเติมได้นะ ก็คือขยาย จำนวน magazine ได้นะครับ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ พานท้ายใส่ไม่ได้ โอเค ไม่มีอะไรที่ใส่ได้กับปืนนี้แล้ว เดี๋ยว ปืนลูกซอง อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ไม่รู้แฮะ ยิงกระสุนแรงขึ้นมั้ง ห้องน้ำ กดแท็บดูเลยนะครับถ้าเกิดไม่ชัวร์ว่ามันมีของหรือเปล่าเพราะมันจะขึ้นอยู่ทางด้านซ้ายนี้ครับ มันจะขึ้นบอกให้เอง โอ้ย โอ้ย full auto ลืมปรับครับ เกือบเดี้ยงกับไอ้ซิงเกิลนี่แหละ โอ้ย ยิงทีละ <laughs> ลืมปรับไม่พอ นะครับลืมมองด้วยนี่ดีที่มีเกราะมันยิงโดนเกราะด้วยเนี่ยโดนเกราะไปเยอะเลย ยิวรัวๆครับ โอ้ย เกือบมองไปแล้ว ฮิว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 รัวๆเนี่ยครับแล้วก็ไอ้จำนวนที่ว่ามันขึ้นอย่างเงี้ยก็คือมัน ถ้าเรากิน energy drink นะครับมันจะสามารถฮิวเลือดให้เองได้เรื่อยๆจนกว่าไอ้หลอดสีเหลืองนี้จะหมดนะครับ ถ้าเกิดมันหมดเนี่ยแล้วถ้าเราฮิวได้แค่ไหนมันก็ได้แค่นั้นนะครับ งงปะ ไม่เนอะ โอ้ย M4 ชุดเกราะ เฮ้ยเกราะวิว1นี่หว่า เฮ้ย First Aid เอาเกราะวิว2ดีกว่าครับ เอ้ยหรือว่าที่ผมรอดเพราะว่าปืนมันไม่มีลูกนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวขึ้นก่อน ขอไปจัดการปืนก่อนนะครับ reload อ๋อปืนมันก็ยิงทีละนัดเหมือนกันครับนี่ยังเป็นซิงเกิลอยู่เลย ใส่ dot แล้วใช่ไหม ไปครับต่อเลยเรา เดี๋ยว ขอดู map ก่อน ถ้าเกิดไปตรงนี้นะครับจะเป็นวงขาวเอ้ยวงขาวมัน แคบมาน่าจะประมาณตรงนี้ครับตรงกลางเนี่ยของวงขาว ต้องไปก่อนแล้วตอนนี้รอดอยู่30คน เลือดก็ยิวเต็มแล้วตอนนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องเลือดแล้วนะครับ ต้นไม้ยังบักอยู่ตรงนี้ โอ้โหตรงนี้ อันนี้ปืนลูกซองนะครับเราไม่เอาครับแน่นอนปืนลูกซองเนี่ย อันนั้นก็เป็นใช้กับปืนพกนะครับมันไม่แรง ผมรู้ผมเรียนมาเป็น killer เก็บ เฮ้ยโซนนี้ผมยังไม่เคยมาเลยเว้ย Energy Drink นี่แหละสำคัญและจำเป็น รู้สึกจะยังไม่มีคนมาเลยไอ้แถบนี้เนี่ย Energy Drink แล้ว ฟึบ มีปืนกลไหมไม่มีเว้ยมีแต่ปืนพกอ้า อ้า โอ้ ไหนวะ ใครยิงกู นี่ครับสาย stealth ใต้น้ำแม่งเลย หลบในบ้านก่อนนะไปยิวก่อน โอ้ยบ้านโล่งๆนี้ก็เสียวอะเนี่ย เสื้อวิวอะไรเนี่ยวิว2ของเราก็วิว2อยู่แล้ว โอเคขอหลบมุมก่อนยิวก่อนนะครับ ไม่ว่าเลือดจะลดเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องยิวครับเอาให้เต็มเต็มนี่จะดีที่สุดนะครับ ปุ๊บ อ๋อกิน painkiller มันจะเป็นแบบเพิ่มให้เองทีละนิดทีละนิดนะครับ มันไม่ใช่เพิ่มแบบรวดเดียวเต็ม โอเค ไปต่อเมื่อกี้ขายยิง ผมว่ามันต้องซุ่มแน่ๆไอคนที่มันยิงผมเนี่ยตัวคลิปเก็บก่อนไม่รู้ว่าใช้กับปืนนี้ได้เปล่า ปิดประตูด้วย ตัวคลิปใช้ไม่ได้นะ สวยจิ๊บเป้งเลย ทำไมใช้ไม่ได้เนี่ยมีตั้ง3คลิปเก็บมาทำไมตั้ง3คลิป ทิ้งซะบ้างเก็บไว้2คลิปก็พอเผื่อเจอปืนใหม่ด้วย กด M ดูซิตอนนี้เรายังอยู่ในวงขาวอยู่นะครับ เหลือ26คนในนี้แหละมันต้องมีแน่ๆเมื่อกี้ยิงอยู่ สดๆร้อนๆต้องหาก่อนนะครับ ไม่ออกไปหรอกผมว่ามันต้องซุ่ม เฮ้ย นั่นไหม ใช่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  กูเจอมึงแล้ว เสียวหลังด้วยแฮะ เจอมึงแล้ว ปรับแบบ นี่ ซิงเกิล ออกมาดิ ตายอีหอยหลอด บังอาจซุ่มตุ๋ยตูเหรอ เร็วไป100 ปีไอ้น้อง First Aid Kit เก็บ เอ้ยเสื้อเกราะไม่ใช่เพราะว่าตอนนี้เสื้อเกราะเราก็ใกล้จะเจ๊งแล้วนะครับต้องรีบๆเปลี่ยนแล้วด้วย ขืนเก็บไว้นี่เดี๋ยวก็เป็นภาระครับภาระกับลูกหลาน เดี๋ยวต้องไปดูปืนมันด้วยว่ามันมีปืนอะไร พวกปืนกลมันผมว่ามันน่าจะยิงรัวนะน่าจะเป็นปืนกลครับตอนนี้ปืนกลเรามีน้อยด้วย ต้องการกระสุนเพิ่ม มันใช่คนเดียวกับที่มันซุ่มเราหรือเปล่าวะ ถ้ามันไม่ใช่นี่ผมออกมานี่ตายเลยเนี่ย โดนตุยรอบสอง ตุยซ้อนตุยอะ <laughs> ตุยซ้อนตุยนี่ขำนะเนี่ย โอ้ย ปีนไม่ได้โว้ย อะไรมันจะปีนไม่ได้กว่าจะปีนได้ ต้องไปเช็คของจากศพมันก่อน อยู่ชั้นนี้แหละ เฮ้ยบางทีประตูก็หายากยาก อ้าว ตรงนี้ก็มีศพ ใครมาตุ๋ยซ้อนตุ๋ยตรงนี้ ไปเกราะเวลไหนเวล2โอ้ย มันซ้อนกันมั่วอะ เก็บ รองเท้ากริป เกราะเวล2คุณภาพดีกว่าของเราอยู่มั้ง ของเราเวล1อ่ะ คงไม่ใช่เจอตุ๋ยซ้อนตุ๋ยอีกนะโอ้โหระเบิดพกอยากจะไปทำสงครามกับใครเลยเนี่ย กระสุนเก็บไม่หมด เก็บไม่ได้แล้วของเต็มครับ เกราะเวล2เอาดี เย้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย ใครวะ อย่าพึ่งนะวะ บนหอคอยนั่นแน่ ใจเย็นนะพี่ ผมรู้ว่าพี่ไม่อยากฆ่าผมหรอก มันเป็นไคลแม็กซ์ ใช่ไหมพี่ ผมรู้นะพี่ ผมรู้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอากันงี้เลยเหรอฮะ เอางี้ใช่ไหม เอางี้ก็เอาดิ เราเป็นสายตุ๋ยด้วยกัน ไม่เป็นไรครับยังรอดได้ ผมยังไม่ดวงกุดเหมือนกับไอตัวเมื่อตะกี้ครับ ผมว่ามันอยู่บนหอคอยแน่นอนครับดูจากระยะทิศที่ว่ามันยิงมาแล้ว นะครับเพราะว่ามัน น่าจะยิงลงมาจากข้างล่างนะครับ เฮ้ยเราต้องวิ่งเข้าไปแล้วแหละเพราะว่าวงขาวมันบีบเข้ามาแล้วตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆกับเส้นวงขาวนิดเดียวเอง ถ้าเกิดผมไม่ออกไปนี่ผมก็ต้องตายด้วยกัมมันตรังสีครับ มีให้เลือกไม่เยอะเลยเนี่ยเส้นทาง คือต้องปราบตัวบนหอคอยก่อนอ่ะ ตรงนี้มันออกได้ไหมเนี่ย นั่นน่ะกัมมันตรังสีอยู่ข้างหลังนี่เองนู่นไงวงฟ้าฟ้ามาแล้ว แล้วกูจะลงทางไหนดีวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ยโดดยากโดดเย็น จุติ ไอตัวที่มันยิงผมเมื่อกี้มันมีสไนแน่นอนครับ ดูจากเสียงปืนนะครับฟังจากเสียงปืนแล้วก็ ดูจากระยะการยิงทีละนัดแล้วด้วยนะครับ เฮ้ยเพื่อนพักรบก่อนไหมวงขาวหมดแล้วนะเพื่อน เองคงไม่อยากตายด้วยกัมมันตรังสีหรอกใช่ไหม นั่นแหละ กัมมันตรังสีจี้มาแล้วครับ จี้หลังมาเลย ไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างบนหรือเปล่านะหรือว่ามันวิ่งออกไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าผมพยายามวิ่งวิ่งหลบหลบแล้วกันวิ่งวิ่งหลบหลบ ยังไงตอนนี้กูก็ต้องรอดก่อนนะจากกัมมันตรังสีก่อน19 คน 19 คนวงขาวใกล้ๆวงขาวแม่งอยู่ที่โล่ง ตลกไหม ตลกไหม ฮะไอวงขาว โอ้โหย มันทำให้ฉันร้อนรน ทำให้ฉันทุกข์ระทม งมงาย แต่ฉันยังไม่ร้องไห้ อะ อยู่ตรงนี้ก็คงวิ่งเข้าวงขาวได้ทันแหละ นะถ้าไม่ตายกับแหลกซะก่อน ว่าจะไปเปลี่ยนการ์ดจอแล้วนะครับ แต่ยังไม่ค่อยมีเวลา เพราะต้องมาเล่นเกมครับดีดี นะครับ พูดเองตบมุกเองด้วย นึกว่าใครยิงทำอะไรอยู่ ลด เหลือ19คนยังไม่ลดนะครับ19คนนี้มันต้องเป็นพวกเทพๆแน่ๆโอ้ยชมตัวเองด้วย โอ้ยมันต้องวิ่งทางนี้นี่หว่า ต้องวิ่งเข้าไปในเมืองนู่นครับเอ้ย supply drop เหรอ supply drop ครับ เพิ่งเคยอยู่ได้นานจนกระทั่งมี supply drop นี่แหละ18คนแล้ว ตายห่างกันไปเรื่อยๆแล้ว นะครับผมเพิ่งเคยอยู่ได้นานขนาดนี้เนี่ย ข่าวนี้คงไม่รอดต้องมาวิ่งในที่โล่งๆงี้ โอ้ยวงแคบเหลือแค่นี้ ดูวงกลมครับดูวงกลม มันใช่บวกกันในตึกหรือไงวะเนี่ย ดูวงครับ โอ้โห16 คนแล้ว แคบขนาดนี้มึงเอาโล่เลยไหม เดี๋ยว ซิงเกิลโอเคเอาแบบยิงรัวทีละ2 นัด เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อน เหลือ12 คนแล้วครับ12 คนผู้รอด ผู้รอดอันน้อยนิด11แล้วครับ นู่นวงก็บีบเข้ามาอีก บีบเข้ามาอีก ต่อไปมันก็บีบให้เหลือแต่ <laughs> ให้สู้กันแค่ในวงนั้นเลยครับ เมื่อกี้เห็นอยู่ แวบๆ โถ่เว้ยไม่ทัน อุ้ย
อุ้ย
ตายเกือบรอดแล้วเชียว โอ้ยอยู่ได้ที่7นะครับโอ้โหอยู่ได้นานใช้ได้เนี่ย แม่งเอ๋ยดูวงมัน <laughs> วงมึงนี่ยืนกันได้แค่5 คนนะครับจุกกันได้5 คนเท่านั้นนะครับ แบบว่ายืนอัดกันอ่ะ5 คน ก็ยังดีครับ ที่อยู่รอดได้อันดับ7นะครับแรงค์7เลยโคตรโหด